สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา กลุ่มเพชรกันยาครับมีสมาชิกดังนี้ครับ นายพงษ์พักมณีวันครับและผมนายพยาบุญเสงครับ
ครับสำหรับแนวคิดที่ได้จากวิดีทัศน์นะครับ
ครับ
หัวข้อแรกคือการสื่อสารที่คลุมเครือหรือไม่ชัดเจน อาจจะทำให้ผู้รับสารส่งสารเข้าใจความหมายผิดเพี้ยนไป หัวข้อต่อไปพ่อแม่ควรที่จะเอาใจใส่ลูกให้ดี ไม่ควรปล่อยปละละเลยลูกนะครับ หัวข้อต่อไปความเจ็บปวดจากการผ่าตัดทำให้รู้ว่าเข่าคนเราอวัยวะเพศเอ้ยอวัยวะของคนเราสำคัญแค่ไหน ถ้าเล่นกีฬาเราควรจะ save ตัวเองให้มากครับ
ครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือแนวคิดสำคัญก็คืออยู่ที่ตัวอาจารย์เชนครับคือท่านเป็นคนที่ช่างสังเกตครับมีความฉลาดคิดฉลาดพูด ท่านสามารถนำเอาประสบการณ์ ที่ได้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเล่าเรื่องให้ มีสาระแล้วก็มีความตลกมีความฮานะครับ เรื่องเล็กน้อยๆก็คือท่านสามารถ นำมาพูดมันมีสาระได้ครับ ซึ่งในเรื่องนี้ผมคิดว่าสาระแนวคิดที่สำคัญที่สุดก็คือแนวคิดสุดท้ายเนี่ยครับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ